อ่ะ สวัสดีนะคะนักเรียน สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลย เรากลับมาต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็คือเราจะบอกเวลาโดยที่เข็มยาวอยู่ที่เลขหกก็คือปกติก็คือเช่นอะไรสองโมงครึ่งสามโมงครึ่งสามทุ่มครึ่งเลขหกคือครึ่งครึ่งยังไงก็สิบสองนาฬิกามีทั้งหมดสิบสองเลขใช่ไหมคะหกสิบนาทีครึ่งหนึ่งของหกสิบก็คือสามสิบก็คือชี้ที่เลขหกครึ่งหนึ่งของสิบสองนี่ไงแบ่งครึ่งกันตรงนี้นะอ่ะทบทวนของเก่าก่อนอย่างนี้คือกี่โมงนะ is เท่าไหร่กี่โมงล่ะ two o'clock
Fact.
อ่ะไปเดี๋ยวมาเรากันนะ
There are sixty minutes in one hour.
ฟังเขาออกเสียง
So that means when the minute hand does a full rotation around the clock face, sixty minutes has passed, and it will take us into the new hour. In this
นี่ไงพอเข็มยาวหมุนไปหนึ่งรอบก็คือหมดไปแล้ว sixteen six sixty six sixty hours เอ่อ sixty minutes ใช่ไหมคะก็คือหกสิบนาทีก็คือเป็นหนึ่งชั่วโมง one hour ถูกไหมคะก็คือหนึ่งชั่วโมง
case, it is now three o'clock.
เห็นไหม three o'clock
Now let's see what happens when the minute hand travels halfway around the clock.
อ่ะ ลองดูถ้าเกิดว่าเข็มยาวอยู่ที่ครึ่งหนึ่ง halfway เพราะฉะนั้นเรียนได้ยินคำว่า half แล้ว
Since the minute hand has traveled only halfway around the clock, it is now pointing at the number six.
นี่ไง half เห็นไหม half เห็นไหมชี้ที่ number six คือเลขที่หกเห็นไหมคะ
Now we already know that one full rotation of the minute hand is equal to sixty minutes.
อืมถ้าทั้งหมดคือหกสิบนาที
So that means that half a rotation is equal to thirty minutes because half of sixty minutes is thirty minutes.
อ่ะครึ่งหนึ่งก็ คือสามสิบนาทีเห็นไหม half ออกเสียงตามเขา half เห็นไหม คะ
That's also why when the minute hand is pointing to the six, we say it is half past something because the minute
half past เนี่ย half past แล้วตามด้วยด้วยด้วยเวลาตอนนั้นข้างหลังเนี่ยคือเวลาเวลาบอกนักเรียนภาษาอังกฤษบอกย้อนหลัง half เวลาฟังคุณครูนะถ้าบอกเป็นภาษาไทยก็คือครึ่งหนึ่งนี่ half คือครึ่งครึ่งหนึ่ง past คือที่ผ่านมาครึ่งหนึ่งที่ผ่านมาผ่านมาเท่าไหร่ล่ะผ่านมาเท่าไหร่ดูในนาฬิกาสามถูกไหมครึ่งหนึ่งที่ผ่านมาสามก็คือ is half past three อย่างข้อนี้เวลาบอกบอกย้อนหลังนะเพราะฉะนั้นครูถึงบอกให้ดูเข็มนาทีก่อนครึ่งหนึ่งก็คือ half past ดูเข็มนาทีก่อนนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ
hand only went halfway around the clock. That is also why on the digital clock it says thirty,
อืม
because it indicates thirty minutes has passed the hour.
อืมก็ คือสามสิบนาที
Now let's have a look at where the hour hand is pointing.
เห็นไหม มันอยู่ครึ่ง
As you can see, the hour hand is right in between the numbers three and four.
หนึ่งระหว่าง สามกับสี่ใช่ไหม อ่า เห็นไหม between
This means that it has passed three and has not yet reached the number four. That is why we say it is half past three
ยังไม่ถึง number four เห็นไหม
or three thirty.
เซว่าอะไร half past บอกตัวเลขก่อนครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งคือ half past จำเลย จำแค่นั้น ถ้าเกิดครึ่งปุ๊บ ให้ใช้คำว่า half past ก่อน แล้วตามด้วยเลขที่มันเลยมา มันเลยมันครึ่งหนึ่ง ผ่านมาแล้วเท่าไหร่ล่ะ ครึ่งหนึ่งผ่านมาแล้วเท่าไหร่ สามนี่ไง มันผ่านจากสามมาแล้ว ถ้าเป็นแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆ ครึ่งหนึ่งที่ผ่านมาแล้วสาม ก็คือ half past three
Let's watch the minute hand do a full rotation from where it is now.
อืม อ่ะ มาดูทีเนี้ย มันคือยังไง
So we can see that the minute hand is pointing to the number six, which
อ่ะ เพราะนั้นต้องเรียกว่าอะไรก่อน ดูที่เข็มยาว เข็มยาวอยู่ที่เลขหกเรียกว่าอะไร half past ถูกไหมอ่ะ ใครลองบอกได้ half past แน่นอน ครึ่งหนึ่งที่ผ่านมาแล้ว ผ่านเลขอะไรมาแล้วล่ะ ผ่านเลขอะไรมาแล้ว อยู่ระหว่างเลขอะไรกับเลขอะไร เลขสี่กับเลขห้า คือผ่านเลขสี่มาแล้ว ก็ต้องเป็นครึ่ง ครึ่งหนึ่งที่ผ่านมาแล้วสี่ ก็คือสี่โมงครึ่ง ถ้าพูดกลับกันก็คือสี่โมงครึ่ง นั่นก็คือ half past เท่าไหร่
means it is half past something.
สี่ อืม something แปลว่าบางอย่างบางสิ่ง
The hour hand is in between the numbers four and five, which means that it has gone past the four and has not yet reached the number five. So the time is half past four,
น่ะ half
or
past four
four thirty.
อ่ะ อีกสักตัวหนึ่งอย่างหนึ่งแล้วกัน
Now that you have learned how to read half past times, let's practice reading the times on the clock coming up.
อ่ะ ลองดู ลองดู practice อ่ะ เท่าไหร่ เท่าไหร่คะนักเรียนเท่าไหร่ ลองดูซิ เท่าไหร่ เลขหกต้องพูดว่าอะไรแน่นอน half past จำแค่ว่าถ้าเข็มยาวชี้ที่เลขหกให้พูดคำว่า half past ไปก่อน half past เท่าไหร่ เท่าไหร่ล่ะ อยู่ระหว่างเลขอะไร เลขสิบกับเลขสิบเอ็ดแสดงแต่ว่าผ่านเลขอะไรมาแล้ว ผ่านเลขสิบเพราะนั้นต้อง half past ten แค่นี้ that's it ได้แล้ว เท่านั้นเลย เอามาดูครูสรุปไว้ให้แล้ว เดี๋ยวนะ คุณครูสรุปไว้ให้อยู่ เอาล่ะ นักเรียนจะจดนักเรียนกดหยุดไว้นะ คุณครูโอเค ไปเลย เมื่อเข็มยาวชี้ที่เลขหกใช่ไหมคะ เราต้องพูดว่าอะไรก่อน อันดับแรก เข็มยาวชี้ที่เลขหก แบบนี้ นี่คือถ้าบอกเป็นภาษาไทยว่าไง ถ้าบอกเป็นภาษาไทยก่อนว่าไง กี่โมง แปดโมงครึ่ง ถูกไหมคะ หรือสองทุ่มครึ่ง ถูกไหม แต่ทีนี้ถ้าเราบอกเป็นภาษาอังกฤษล่ะ ถ้าบอกแบบเมื่อกี้ ก็คือครึ่งที่ผ่านมาแล้วเท่าไหร่ แปดครึ่ง ดูจากนาทีก่อน ครึ่งที่ผ่านมาแล้ว แปด นี่ไง เห็นไหม ตอบเป็นภาษาไทยก่อน มันก็จะเป็น แปดโมงครึ่ง หรือ แปดนาฬิกาสามสิบนาที แต่ถ้าเกิดตอบเป็นภาษาอังกฤษ มันก็จะเป็นอะไร นี่ไง ครูแปลให้แล้ว ครึ่งที่ผ่านมาแล้ว แปด ก็คือ is half past eight เวลาเขียนเขียน it ไว้ด้วย is เอาเติมไป half past eight เอาลองดูใหม่ ตัวอย่างต่อไป what's the time ครูถามกี่โมงแล้ว ถ้าเป็นภาษาไทยก่อน ตอบเป็นภาษาไทยก่อน ก็คือ สี่โมงครึ่ง ใช่ไหมคะ สี่โมงครึ่ง หรือถ้าตอบย้อนเป็นภาษาอังกฤษคืออะไร ครึ่งที่ผ่านมาแล้วเท่าไหร่ สี่ เพราะนั้นทีนี้เราก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ละ นี่ไง สี่โมงครึ่ง หรือครึ่งที่ผ่านมาแล้ว สี่ ตอบเป็นภาษาอังกฤษครึ่งก็คืออะไร half past ผ่านมาแล้ว สี่ ก็คือ four นี่ไง half past four ค่ะคุณเป้
น้องเซ็นไหมครับ
ได้ค่ะ
หมอเขาให้เซ็น กัน
อ้าวเดี๋ยวนะคะ เอามาต่อนะ ขอโทษทีเมื่อกี้คุณครูเป้เข้ามาหาครูที่ห้องนะ ก็คือตอบเป็นภาษาอังกฤษก็คือ it's half past four นี่ไง อ่ะ ลองทายดูซิ กี่โมงแล้ว What's the time ตอบเป็นภาษาไทยก่อน สิบโมงครึ่ง หรืออีกอันนึงว่าครึ่งที่ผ่านมาแล้ว สิบ ถูกไหม ครึ่งที่ผ่านมาแล้ว สิบ ใช่ไหม ครึ่งที่ผ่านมาแล้ว สิบ เห็นไหมคะ สิบโมงครึ่ง หรือครึ่งที่ผ่านมาแล้ว สิบ นี่ไง พอนี้ตอบเป็นภาษาอังกฤษได้แล้ว ครึ่ง half ที่ผ่านมาแล้ว past สิบ ten นี่ไง half past ten จบละ เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้ครูมีสองตัวอย่างให้นักเรียนลองออกเสียงดูนะ เอ่อ จะได้จะตอบอัดคลิปมาส่งคุณครูก็ได้แล้วแต่หรือจะฝึกเองที่บ้านคุณครูก็ไม่ได้ว่าอะไร ใครสะดวกอะไรทำแบบนั้นนะ ฝึกมากได้มากพอข้อสอบมีนะ คุณครูมีให้สองข้อ What's the time ก็ลองตอบมานะ กดพอไว้ก่อนลองตอบดู แล้วอีกข้อหนึ่งเอาลองตอบมานะคะ เอาล่ะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปครูมาสอนต่อ บ๊ายบายค่ะ